สวัสดีครับคุณผู้ชมครับใครๆก็เข้าครัวและผมโป้งกลับมาแล้วนะครับวันนี้เรายังคงอยู่ใน มหกรรมเมนูไมโครเวฟนะครับเราเอาใจทุกๆท่านที่ที่บ้านไม่มีเตาอบแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเมนูนี้นี้นี้โอ้อยากทำแต่ทำไม่ได้เราก็เลยจัดให้นะครับโอเควันนี้นะครับเมนูของเราจะเป็นเครื่องเคียงหรือว่า side dish นะครับจริงๆแล้วจะจะทานเล่นก็ได้นะครับผมเรียกมันว่า Cheesy Capsicums นะครับหรือว่าพริกหวานสามสีอบชีสนะครับผมหอมๆอร่อยๆแล้วก็ได้วิตามินนะครับได้คุณค่าทางสารอาหารด้วยนะครับพร้อมแล้วมาดูส่วนผสมกันเลยครับผม โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับคือเจ้า capsicum นะครับหรือว่าพริกหวานสามสีของเรานั่นเองนะครับผมหั่น slice ให้มันเป็นเป็นเป็นเส้นๆนะมันจะได้สวยๆนิดนึงนะครับผมแต่จริงๆอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะ โอ้กระเด็นเลยไหมผม โอเคคุณผู้ชมต่อไปนะครับคือ Mexican cheddar cheese นะครับหรือคุณผู้ชมจะใช้เป็น มอสซาเรลล่าชีสก็ได้แล้วแต่แต่ผมแนะนำเป็นตัวนี้เพราะมันค่อนข้างจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นิดนึงนะฮะมันจะแบบกลิ่นแซ่บๆหน่อยฮะฮะแล้วก็ต่อมานะครับ Italian parsley ขอโทษครับ Italian Italian basil นะครับหรือว่าโหระพาอิตาเลียนนะโหระพาฝรั่งนะฮะกลิ่นมันจะต่างจากโหระพาบ้านเราพอสมควรนะครับก็หอมๆดีเข้ากับพวกพริกหวานอะไรได้ดีและอย่างสุดท้ายก็คือแฮมหั่นเป็นเส้นคล้ายๆเจ้า capsicum ที่ผมหั่นไปเนี่ยแหละนะครับผมโอเคคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่ามันโอ้ยบรรพบุรุษง่ายมากเลยอะ มาเลย โอเคครับทุกๆอย่างอยู่ตรงหน้าผมแล้วที่คุณผู้ชมต้องมีก็คือถ้วยสำหรับเข้าไมโครเวฟอย่าลืมนะครับถ้วยไมโครเวฟต้องเป็นถ้วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ไม่มีเอ่อ โอ้มีเสียงท้องร้อง <laughs> นะครับถ้วยที่เข้าไมโครเวฟจะต้องไม่ไม่เป็นพวกที่เคลือบทองเคลือบเงินอะไรนะฮะพวกนั้นมันจะเหมือนกับเป็นตะกั่วนะเดี๋ยวมันเข้าไปทำปฏิกิริยาเดี๋ยวไมโครเวฟระเบิดนะฮะก็ เป็น ถ้วยที่คุณผู้ชมเตรียมไว้ผมลงพริกหวานลงไปเลยนะครับนี่กระจายกระจายมันหน่อย พริกหวานนะครับ เพซิลหรือว่าโหระพา ลงไป ทั่วๆแล้วก็ แฮม ที่คุณผู้ชมต้องทำก็คือ ปรุงด้วยเกลือ ควายเยอะไปหน่อย <laughs> นะครับเกลือคลุกเคล้าให้เข้ากัน เกลือและก็ พริกไทยครับ ถ้าอยู่หอไม่มีเจ้าที่บดพริกไทยอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรฮะพริกไทยเขย่าเขย่าเหยาะเหยาะแบบร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้ไม่ผิดกติกานะครับเพราะว่าเราจะทำทุกอย่างให้มันง่ายนะครับเกลือพริกไทยผมจะลงน้ำมันมะกอกนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีน้ำมันมะกอกก็ใช้น้ำมันพืชก็ได้แต่ถ้าเป็นไปได้น้ำมันมะกอกจะหอมมากเลย โอเค นิดเดียวจริงๆคุณผู้ชมผมไม่ได้ใส่น้ำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยว น้ำในผักอ่ะมันจะออกมาเองนะครับแล้วมันก็จะเป็นน้ำที่ได้รสชาติของเขานะครับเป็นธรรมชาติของเขาแล้วก็หอมอร่อยมาก นะครับ เท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะแรปแล้วก็เข้าไมโครเวฟนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผม แรปมา ชวิงโอเคแรปเรียบร้อยแล้วนะครับใช้พลาสติกแรปเนี่ยง่ายดีหรือว่าถ้าคุณผู้ชมไม่มีพลาสติกแรปก็เอาจานทับปิดไว้ข้างบนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไมโครเวฟสักประมาณ สองถึงสาม นาทีผมแนะนำให้ ตั้งเวลาน้อยไว้ก่อนไม่พอค่อยเพิ่มนะครับเพราะว่า ไมโครเวฟแต่ละเครื่องเนี่ยกำลังวัตต์มันไม่เท่ากันนะฮะถ้าเกิดมันแรงมากคุณผู้ชมตั้งเยอะไปหมดกันอดกินไม่เลย เครื่องนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันกี่วัตต์กี่โวลต์กันนะฮะแต่ว่าผมจะตั้งไว้ประมาณ สองนาทีครึ่งก่อนอ่านะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มกัน ทีนี้ เดี๋ยวหลังจากเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมขอตัวก่อน โอเคครับคุณผู้ชมเรียบร้อยสองนาทีครึ่งออกมาสวยงามเดี๋ยวมันมีน้ำน้ำด้วยที่ผมบอกเห็นไหมเนี่ยแหละตัวอร่อยเลยนะครับทีนี้ผมจะ กระทำการ จัดมัน เรียกจัดใช่ไหม <laughs> ลงในชาม นะครับ เราใช้สี ตัดกันนิดนึงมันจะได้ดูแบบ อ่า เห็นชัดหน่อยผมชอบสีของพวกพริกพริกหวานนะฮะสามสีเหมือนสีไอ้นี่เลย <laughs> ไฟเขียวไฟแดงนะแดงเหลืองเขียว อืม จริงๆคุณผู้ชมก็คงไม่ได้แต่งให้สวยอะไรขนาดนั้นนะพอเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็เทพรวดกินเลยแต่ว่าอ่าไม่ได้ไม่ได้เราต้องทำให้ดูมีชาติตระกูลนิดนึง นะครับ น้ำอันนี้นะคุณผู้ชมสุดยอดเลยเดี๋ยวผมเทสหน่อย อืม ราดลงไปด้วย นะครับ เราใช้วิธีราดเอาไม่ได้เทพรวดนะฮะเราต้องการให้ เขามีความชุ่มชื้นแล้วก็มีความ แวววาว รอบๆนะครับทีนี้ Cheesy มันก็ต้องมีชีสใช่ไหมโรยไปเลยข้างบน รอบๆให้มันสุมอยู่ข้างบนนี้ ครับ อืม ความร้อนของเขาจะทำให้เขาละลายเองนะครับแต่ทีนี้ผม ผมอาวุธครบมือ <laughs> ดังนั้น ผมก็จะ เล่นไฟ นี่ให้มันได้สี นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีไฟ นะครับคุณผู้ชมก็ เปิดฝาเนี่ยแหละแล้วก็เข้าเวฟอีกรอบไฟแรงๆสักนาทีหนึ่งก็พอแล้วมันก็จะละลายแต่มันอาจจะไม่มีรอยไม่ไหม้หอมๆอย่างเงี้ยนะก็ก็ก็หาซื้อไว้ใช้กันแล้วกัน <laughs> นะครับสำหรับ burner โอเคทีนี้ผมจะโรยข้างบนด้วยพาสลีย์นิดนึงนะครับให้พอสวยงาม อ่า ชุบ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  โอเคผมชอบใบนี้มันสวยดีคุณผู้ชม นี่ ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยครับ Cheesy Capsicum อย่าลืมนะครับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี อัตราส่วนนะครับของส่วนผสมเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับ ขอบคุณครับ